ครับผม
ครับ
ออกกำลังกายแล้วเป็นยังไงบ้างกับคู่เรา
ทำไมครับ
มันรู้สึกว่ามันดูนำกันมากคู่เรา
หมายถึง
คือ
จูมาร์กเหรอครับ
ไม่ดูแบบว่าแม้จะทะเลาะกันแต่ดูรู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นใยกันตลอดเวลา
อ๋อ
ความจริงเป็นภาระครับนี่คือเป็นภาระ
โอ้โห เก่งมากเลย
คือเวลาเขามีปัญหาอะไรเนี่ยเขา
อ่า
รู้ไงว่าจูเป็นคนที่แบบว่าพึ่งพาได้จริงๆอะฟอสอะไรอย่างเงี้ยก็โทรหาจูใครก็โทรหาจูเพราะจูเป็นที่พึ่งพาที่ดี
ใช่ใช่ ไม่อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงต้องให้เขาต้องให้เขา
นะ แต่เวลาจูมีปัญหาไม่รู้จะโทรหาใครไม่พึ่งไม่ได้
เออเออ
ใช่พึ่งตัวเอง
เออ
สวดมนต์อย่างเดียว
เออเป็นไงบ้างรู้สึกว่าเป็นไวรัลคู่เราแต่บุ๊กเหมือนบุ๊กจะเถียงสู้จูไม่ค่อยได้
ครับ
อ่ะบุ๊กยืนอย่างนี้ได้เป็นบุ๊กจูปะเนี่ย
เนี่ยเขาดูกันเยอะแยะเขารู้
หน้าผมหล่อไง
โอ้ย
คนสวย
แล้วผ้าพันคอไปไหนแล้วก่อนแล้วเนี่ย
แต่หลายคนมอง
รัดคอไปหน่อย
อ๋อ
ว่าเราทะเลาะกันจริงไหมหรือว่าเถียงแค่คอนเทนต์
บางครั้งครับ
แบบทะเลาะกันจริงครับ
ทำไมอ่ะเอา
อ่ะ
ทะเลาะกันจริงคือยังไง
คือทะเลาะกันแบบว่าหมายถึงว่าเหมือนปากมันว่างแล้วมันก็หน้าตาหน้าหมันไส้ไม่ค่อยอยากจะชมมันเท่าไหร่อ่ะก็เลย
ส่วนมากบุ๊กจะเถียงสู้มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อ่า
ใช่
คือแบบอ่ะเนี่ยดูหน้าตาดิ ชอบทำหน้าอย่างเงี้ยเวลาแบบว่ามันไม่รู้เรื่องอะไรมันก็ เอ้ามาแล้วเหรอ
อยากเถียงมากเลยแต่เถียงสู้ไม่ได้จริงๆครับ
อ่าแล้วจริงๆใครเป็นคนเริ่มส่วนมาก
ส่วนมากจะเป็นจู
นี่ครับ
อ่า
จูจะเป็นเครื่องบุ๊กนั่งอยู่เฉยๆบุ๊กนั่งนั่งมึนๆของบุ๊กอะจูก็แบบมาด่าแล้ว
จริงเหรอ
ไม่ไอ้ไม่จริงขอเถียงสุดตัว
หาเรื่องวัน LOL เข้ามาบุ๊กนั่งพักผ่อน
ฟ้าผ่านะบุ๊กกูบอกเลย
เอาเลย
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวหมดกันตรงนี้ค่ะ
ฝนตกด้วย
คือปกติอะบุ๊กมันจะเข้ามาแบบว่าชอบมาแบบมาบัฟอะไรเงี้ยอย่างเช่นมันไปเล่นฟิตเนสมาโอ้ยกล้ามใหญ่แน่นมากเลยแต่จริงๆมันอันปิดเดียวอะเหมือน คือ
มีหลักฐานเดี๋ยวจะปล่อยลง X
ลงเลยค่ะ
เดี๋ยว
ลงเลยค่ะ
จะตัดช่วงเฉพาะช่วงที่คุณ
เออแล้วแน่จริงตัดให้เต็มตัดให้เต็ม
ขอค้านนิดนึงครับจูเวลาลงคลิปอะไรสักอย่างเกี่ยวกับบุ๊กอะชอบลงคลิปที่แบบบุ๊กเป็นผู้เสียหายอะ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งจริงๆแล้วอะอันเนี้ยเป็นผู้ก่อการร้ายก่อเหตุ
นี่เป็นคนโดนกระทำด้วยซ้ำ
อ่า
อยู่เฉยๆ แบบไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ก็มาด่ามานี่ตลอดเลยโอ้โหรักรักรัก
เรารักไหมรักไหมรัก
เพราะว่าที่ผ่านมาก็เป็นบุ๊กกี้เพราะจูเป็นคนตั้งให้
รักรัก ใช่ บุกกี้
ทำไมดูน่ารักขนาดนั้นน่ะ
จริงๆเพิร์ทเป็นคนตั้งนะ
จริงเพิร์ดเป็นคนตั้งให้เพิร์ดเขาจะชอบแบบว่าเรียกทุกคนน่ารักน่ารักแบบตาต้าบุกกี้มาเขาก็เรียกมาว่าชักกี้อย่างเงี้ย
จูจูจูดี้
เขาเรียก เขาเรียกเขามีหลายสรรพนามต้องไปถามเขาเอง
แม้ในโลกโซเชียลเราจะดูเหมือน
ครับ
ไม่ถูกกันแต่ไปออกกำลังกายด้วยกันไปนู่นไปนี่ไปด้วยกันมัน
ครับ
แข่งขันเขาเรียกว่าการแข่งขันครับถ้าสมมุติว่าเราเอาศัตรูของเรามาอยู่ใกล้ตัวเราจะได้รู้ได้ว่าเขามีพัฒนาการแบบไหนแล้วบ้าง
เอาเหรอ อ่า
ตอนนี้เราแข่งเปอร์เซ็นต์ fat ในร่างกายกันอยู่ครับ
อ่
ใช่
ซึ่งตอนที่แข่งกันมาก
า เออ
แข่งกันขึ้น
แต่เดี๋ยวผอมมากเลยนะเห็นไหม
อ่ะอย่างคลิปออกกำลังกายล่าสุดมันคือยังไงที่ฟอสลงอ่ะ
อ๋อตอนนั้นเสร็จงานครับ
เออ
ใช่แล้วก็นัดกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ากินเยอะก็เลยชวนกันไปเล่นออกกำลังกายกัน3 คนใช่
ใช่
หลายคนรู้สึกว่าอุ้ยอยู่ดีก็สมานฉันท์รักกันแบบนู่นนี่นั่น
อ๋อกล้องมีกล้องอยู่
มีกล้องอยู่ คือถ้าฟอสอยู่จะตีกันไม่เยอะเพราะไอ้ฟอสชอบดู
เออจริงๆฟอสเขาจะเป็นคนห้ามป่ะหรือว่ายังไง
ไอ้ฟอสชอบดู
เขาเป็นคนถ่าย
ไม่ห้ามเพราะเป็นคนถ่ายครับ
เขาเป็น
เขา
เออ
ฟอส
ชอบให้เราตีกันเหรอ
เขาชอบดูมากเลยเขาบอกว่าแบบว่าบางทีเขากลับบ้านไปเขาไม่มีเวลาเปิดทีวีดูเขาก็มาดูจูกับบุ๊กตีกัน
เขาบอกเขาสนุกของเขา
มันเป็นความสะใจเหรอ
ความ
น่าจะ
อ่ะแล้วเขาไม่ปกป้องบุ๊กเลยเหรอ
สะใจ
อะไรนะครับ
เขาไม่ปกป้องบุ๊กสองคนเนี้ย
เขาเชียร์ด้วยซ้ำ
ฟอสเนี่ยนะเอาจริงอะเป็นคนที่แบบว่าซึนๆเขาจะไม่ค่อยแบบเขาจะไม่ค่อยแสดงความรักมากแต่เขาจะชอบแบบว่า โทรมาแล้วแบบว่า feel ว่าเออฝาก
อะไรอย่าไปแกล้งบุ๊กเยอะอย่างนี้เหรอ
อย่า ไม่เขาไม่พูดอย่างนี้เขาไม่ได้อย่างนี้เขาบอกว่าเออเดี๋ยวฝากดูฝากพูดกับบุ๊กเรื่องนี้ฝากดูบุ๊กเรื่องนี้เออมีนะม
ไม่น่ามีไม่น่ามี อ๋อจริงเหรอ เอ อี
จริงแบบฝากดูบุ๊กเรื่องนี้หน่อยแบบว่าไม่อยากไปพูดไปพูดมาแล้วแบบว่าเขินอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอ อเขาเป็นห่วงเออ
เขาเป็นห่วงแต่เขาแบบว่า
ดูยังมาร์กก็มี
ฮะ
มาร์กก็มี
ด่าเหรอ
ด่าให้หน่อย
อ๋อ
พี่บุ๊กไม่ไหวแล้วผมไม่กล้าพูดแล้วด่าไอพี่จูให้หน่อย
รู้แล้ว รู้แล้ว โอเครู้แล้วรับเรื่อง
จริงเหรอมาร์คไม่น่าต้องให้ตัวช่วยนะเพราะว่ามาร์คเป็นคนเดียวที่สามารถ
ไม่จริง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  ใช่
จูรับมือกับมาไม่ไหวจริงๆฮะ
มาร์ ครักจูมากนะ มาร์ครักจูมาก
ใครบอก อ๋อ
มาร์คบอก
โอเค บอกให้มาร์คมาบอกอะต่อหน้าสิเออโอ๊ย
จริงเหรอ
เหยียบเท้าทำไม
มึงเหยียบกูค่ะ
มึงอย่าเหยียบกู ครับ
แต่อย่างล่าสุดจูบอกว่าจูซึ้งในคอนเสิร์ตเขา
ครับ
กับธีมเขาไอฟอนบุ๊กในซีน
คือจูอะเห็นมาตั้งแต่วันแรกๆที่เขาซ้อมเพลงนี้คือจูเคยโทรไปหาบุ๊กรอบหนึ่งแล้วบุ๊กอะกำลังเรียนร้องเพลงอยู่จูก็ถามเรียนร้องเพลงเพลงอะไรบอกว่าเพื่อนสนิทจูบอกว่าร้องไปไหนจะใช้ไปทำอะไรบุ๊กบอกว่าร้องถามจูก็ฟังมันร้องแล้วมันก็บอกว่าถามจูว่าร้องดีไหมจูบอกร้องดีมากร้องดีมากแต่ว่ามันดูไม่ค่อยเศร้าเลยอะดูแบบดูไม่ค่อยอกหักเลยอะให้เพิ่มความอกหักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เป็นไงวันจริง
น้ำตาแตก
เออแต่อย่างล่าสุดที่เห็นรูปเขาคู่กันแล้วรู้สึกว่า moment นั้นมันไม่มีแล้ว
ไปถึงอะไรนะครับ
รูปที่บอกว่าตอนแรกเขาร้องเพลงเพื่อนสนิทใช่ไหมแล้วรูปล่าสุดที่ลงแล้วจูบอกว่า moment ที่บอกเพื่อนสนิทมันไม่น่าใช่เพื่อนสนิทแล้ว
moment ไหน
อ๋อ
อ๋อใช่
ที่คุณลงเอ็ก
อ๋อใช่ใช่
<laughs>
ในลงใน X ใช่ไหมลงใน X ใช่ไหมเขาไม่ใช่เพื่อนสนิทเขารู้เลยว่าเป็น
เออ
feel แบบว่า แกล้งแกล้งแกล้งเลิกกันอ่ะเออแกล้งทำเป็นเออรู้คนดูก็ดูออกบุ๊ก
ฮอป อันนี้ฮอปเหรอฮอป อะไรนะครับ อันนี้สาววาย เพราะว่าอะไรครับ
หนุ่มวายหนุ่มวายหนุ่มวาย
หนุ่มวาย
คนดูเขาดูออกบุ๊กว่าแบบว่าแกล้ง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 ทำเป็นเลิกกันเฉยๆจริงๆรักกันในฟอนต์น้ำตาคือแบบว่าโหยเราทำมันออกมาได้ดีมากเลยว่ะบุ๊กอย่างงี้
แสดงว่า moment ที่ญี่ปุ่นมันดูค่อนข้างที่จะ
สองคนนี้มี moment ญี่ปุ่นเยอะมาก
อืม
ฟอร์ดบุ๊ก
อืม
ให้เล่า
เออ
อย่าดีกว่า
ทำไมอ่ะ
มัน secret
บุ๊กไม่มีอยากเล่าให้พี่ฟังก็เลยเหรอ
หรอว่าสิ
อะไรนะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยววัน
อุ้ยนานๆที
มันเล่าไม่ได้นะสิ
ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อหัดพรุ่งนี้นะพี่จะไปถามฟอสนะ
เออ
พฤหัสมีอะไรครับ
พรุ่งนี้ฟอสออกงาน
อ๋อเหรอครับโอเคได้ครับไปถามฟอสดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กลัวเล่าไม่ตรงกัน
มีหลายเรื่องเกินเหรอ
หลายเรื่องเกิน
หลายเรื่องเกินเหรอ
หลายเหตุการณ์6 คนน่ะ
อ่า
ปวดมากเลย
อ่ะ
กินข้าวแล้วกินข้าวด้วยกันแล้วก็แบบว่ากินปิ้งย่างแล้วคือบุ๊กได้กินก่อนคนแรกนี่แปลว่าอะไรเหรอ
นะ
บุ๊กได้กินก่อนคนแรกใช่ไหมเขาปิ้งเนื้อแล้วเขาก็
อ๋อหิว
อ๋อแล้วเขาคีบให้บุ๊กก่อนคนแรก
เออ
อ่ะแล้วจูมาร์กอ่ะ
จูกินก่อนสิครับ
อะไรนะครับ
ดูม้ามี moment ไหม
จูมามี moment ไหม
จูมาร์กมี moment ครับ
เอาอีกแล้ว
อ่ะ
จูจะไปแย่งของมาร์กกิน จะเป็น feel นั้น
อ่ะ มันหวานไม่มีหรอคะ
อะไรนะครับ
มันหวานอะไรอย่างเงี้ย
หวานหวานไม่ได้เหรอหวานหวานอ่ะ
มีให้เขาเล่าเองดีกว่า
หวานๆไม่มีครับมีแต่ตีกัน
ไม่แต่
มี
ไม่แต่ใน
ไม่เคยเห็นไหมตีกันจนรักกันอ่ะ
เออ
ใช่เพราะว่าพี่อยากมาถามจูมานานแล้วทำไมถึงต้องถ่ายรูปเป็น
ครับ
signature ทุกครั้งคนอื่นเขาแค่นี้แต่เราต้องแก้มชนตลอดเวลาเพราะ moment
แก้มันนิ่มครับ
แกมเอ้ย เป็นการใช้หน้าที่การงานในทางที่ผิด
เออ
เป็น
ในทางที่ชอบ
ในทางที่ชอบ
อะไรใครชอบ
ในทางที่ชอบ
เออ
เนี่ยคุณฉวยโอกาสนะ
เออ
มันเป็นยังไงมันต้องมี signature
ฟอนเขาไม่ทำอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมางอแงหรอก
เออ
อย่ามางอแงไม่ชอบ
ไม่เพราะล่าสุดเธอเขาบอกว่า เขาอ่ะกระโดดขึ้นเตียงอ่ะคุณไล่เขาแต่พอมาร์กอ่ะไม่ได้
หนัก
อ๋อเริ่ม
นะเพิร์ดหนักบอกเลยจริงนะตอนมาร์กอะก็รู้สึกหงุดหงิดนะแต่ไม่มากเข้าใจได้
อ่ะแล้วทำไมไม่ว่าล่ะ
แต่เพิร์ดมันจงใจไง
อ่ะ
มันจงใจคือมันอยู่แล้วคือ
มันแกล้งเรา
มันแกล้งมันอยู่แล้วมันจะอยู่เลยมันไม่ยอมลงแล้วมันจะทำให้มันสกปรกที่สุดจูไม่ชอบก็เลยโสดมันไปทีนึง
อืม อืม อ่ะแล้วถ้ามาร์กยังไม่ได้อาบน้ำแล้วขึ้นไปอยู่บนเตียงเราอ่ะ
ได้แต่ว่า
ได้หมดแหละยอม
ได้แต่ว่าอย่าดิ้นเยอะเดี๋ยวมันสกปรก
อ่ะ ซึ่งเราสองคนที่ใส่เหมือนกันตรงนี้
ครับ
ที่ใครยังไม่อาบน้ำไม่ชอบขึ้นบน
ไอ้นี่
อันนี้
เตียง
ก็รักสะอาดไปเลยเหรอดูไม่รู้เลย
นี่ไม่ชอบ โอ้โ
ใช่
ดูไม่รู้เลย
ห
นี่ก็รักสะอาดเหรอโอ้ตายละ
หน้าผมสะอาดเอี่ยมอ่องขนาดนี้
โอ้ตาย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 
ใช่เขาไม่อยากเขาไม่ให้ฟอสที่นี่
อ๋อ
อ่ะผมก็ใช่ผม
เออ
ก็ไม่ชอบให้คนอยู่บนเตียงเหมือนกัน
ถ้ายังไม่อาบน้ำ
ใช่ยังไม่อาบน้ำ
อ๋อ เนี่ยหน้าสะอาดนะแต่หลังเนี่ยเกลื่อนเต็มเลย
อันนี้แซวนะแซว
ไอจูอยากให้กูพูด
เนี่ยเป็น
เอามาสิมาสิมาสิเอาสิมาสิ
อันนี้ชอบใส่ไข่อ่ะ เออ
อยู่ดีก็มีเหมือนกันเรื่องนี้เนอะ
ใช่ชอบตีเหรอ
ชอบใส่ไข่
ชอบใส่ไข่
เขาอยากตีกันจริงๆไหม
เคยมากครับ
ไม่ได้ดู
อนาคตอาจจะมีครับ
เคยมาก
มันมีการที่แบบว่าพอคุยกันมากๆเราไม่งอนกันนะแต่ว่า
ม
ใครงอน
ีเคยมีงอนกันจริงๆด้วยแบบว่า ทะเลาะกัน อ่ะแล้วคือแซวกันอ่ะแล้วแบบว่าแซวแบบเหมือนแซวผิดเวลาแล้วก็แบบงอนกันไม่คุยกันเลย
จังหวะนรกเหรอ
จูงอน ไม่คุยเลย
จริงเหรอเอามึงงอนกูเหรอ
งอนมึงงอนเลยกูงอนกูแบบกูไม่คุยเลยอ่ะ
เอานึกว่านี่งอนนี่
วันนั้นกูเดินหนีเลย นี่อย่างนี้เลยมันเอาขาแบบว่าจูต้องเดินผ่านมาใช่ไหมมันเดินอยู่ตรงกลางแล้วจูงอนมันอยู่มันเอาขา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
พาดนี่ไว้ไม่ให้เดินดูเหรอโทษนะครับนี่
อ๋อ อ๋อ อ๋อจำได้
แต่บุ๊กรู้ยังว่า
อ่ะรู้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 
เออ
ไอ้แต่ผมแบบเฮ้ยจูเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้เออ
เออขอโทษมาขอโทษ
จริงๆก็รู้
ใช่ใช้งานสโนไวท์อ่ะ
มาขอโทษ
เออ
มันเอาขามาวางนี่เลยงอนแบบไม่คุยแล้วแบบว่า
โนไว้
ไม่รู้จะแบบเดินทางอื่นไม่ได้อะ โทษนะครับโทษนะครับ
เออแล้วตอนนั้น
โทษนะครับ
คือบุ๊กอะตึงๆอะไรใส่จูก่อนไม่รู้
อ่าอ่าอ่า
ใช่แล้วเราเป็นประเภทที่แบบถ้าเรารู้สึกแบบโกรธหรืออะไรเงี้ยเราจะแสดงให้เขาเห็น เออแล้วกลายเป็นว่าสำเร็จไง
เออ อ่า แล้วที่ตอนไปง้อเขาเรามีเขาเขินไหมบุ๊กหรือว่า
ก็ไม่ก็แบบเอ้ยอ่ะดีกันไม่อยากแบบไม่อยากให้มันยาเอออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่ะแล้วเขาเป็นคนที่แบบว่ามีฟอร์มนิดนึงเขายังไง
แล้วเราหายไหม
ไม่ฟอร์มเลยหายเลย
ไม่ฟอร์มหายเลยหายเลย
อ่ะโอ้โหนี่ก็ง่ายจัง
เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน
หายเลย
ถ้าอย่างนั้นอย่างงอนปะอย่าง
เพื่อน
เออจูเป็นคนงอนง่ายหายเร็วงอนง่ายหายเร็ว
งอนปะ เออ
ที่อยากทำรายการคู่กันนะ
อยาก
อยากเหมือนกันนะน่าจะหมั่นแต่ขอปูนกับพี่เตด้วย
ไอ้นี่ โอ้เออโอ้โห
ไอ้เพิร์ดอีกคน
ไอ้เพิร์ด ไม่เอาแล้ว
พี่เตเพิร์ส
พี่เตเพิ่ม
เตพอทนเพิร์ดพอเลย เพิร์ดพอเลย
ในรายการจะต้องมีนวมจะต้องมีอะไรไหมคะถ้างั้น
อะไรนะครับ
ต้องมีนวมเป็นอุปกรณ์หลัก
มี
เอาเป็นมีดเลยก็ได้
อ๋อ
ไม่เมื่อกี้ถ้าสี่คนมาจัดรายการคิดว่าใครจะฟังใคร
ไม่มี
ไม่มีครับเป็นรายการวาไรตี้มากๆที่แบบว่าทุกคน4คน4สไตล์ทำ4อย่างพร้อมกันในเทปเดียว
เออ
ใช่พร้อมกัน4อย่าง
ยืนยันว่าเราสองคน รัก
รักกัน
รักกันดีครับ
กัน
ละกันละกันครับละ
รักกันดีครับ
รักกันดีตี
กันครับ
ตีกันตาย
กันตาย
ตีกันตายครับ
ตีกันตายครับ
ตีกันตายหยิกหลังกันบ้างบางทีเป็นสีสันของชีวิต
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ